กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งครับโปรแกรมฟุตบอลคืนวันพฤหัสนะครับที่ 26 ธันวาคมปี 2567 วันนี้นะฮะผมหยิบมาฝากกันแค่1ลีกนะฮะจะเป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกนะครับมี 8 คู่ โดยคู่แรกของเราในวันนี้นะฮะจะเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับผมเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันคู่ที่2เชลซีเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มคู่ที่3นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านเจอกับสเปอร์และคู่ที่4ครับผมนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่าคู่ที่5บอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซและคู่ที่6เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดส่วนคู่ที่7นะครับผมวูฟแฮมป์ตันครับเปิดบ้านเจอแมนยูและคู่สุดท้ายคู่ที่8นะฮะลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอเลสเตอร์ซิตี้นะครับก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์ที่คู่แรกนะครับผมขอฝากอีกนิดหนึ่งนะฮะที่ห้องอาหารของเรานะครับเวลาเดิมมีอาหารจานเด็ดพร้อมเสิร์ฟนะครับตอน1 ทุ่มตรงในแอปตัว L สีเขียว CK55 หรือว่า CK ตอง5นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยถ้าหาผมไม่เจอก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแค่เลื่อนลงไปข้างล่างนิดเดียวเองนะฮะแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมของเรานะครับผมร่วมทายสกอร์กันได้นะฮะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เป็นสมาชิกหรือว่าเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับคู่แรกของเราในวันนี้นะฮะจะเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับผมเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับผมสามารถพิมพ์คำตอบได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าหากทายถูกนะฮะสามารถรับคูปองแลกอาหารฟรีได้เลยนะครับผมมูลค่าใบแดง5ใบนะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานนะฮะส่งมาได้ที่ห้องอาหารของเราได้เลยนะครับและหากท่านใดนะครับผมสงสัยอะไรยังไงสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะฮะ ห้องอาหารของเรานะครับเปิดตลอด24ชั่วโมงนะฮะตอนนี้จะเปิดแข่งกับเซเว่นแล้วนะครับและอีกนิดนึงนะฮะผมขอกำลังใจด้วยนะครับในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะฮะอย่างน้อยนะครับก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ มาครับผมจบหัวมาที่คู่แรกของเรานะฮะเป็นทางด้านของแมนซิตี้เปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันนะครับผมในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาของบ้านเราโดยแฮนดิแคปแรกนะฮะเปิดให้ทางด้านของแมนซิตี้นะครับต่อที่เมตรครึ่งราคา2ไหลขึ้นมา1กิกนะฮะอยู่ที่เกือบ2เมตรเลยนะครับส่วนทางด้านของกำแพงสูงต่ำที่3เมตรถึง3เมตรครึ่งเลยนะฮะ สำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าทางด้านของแมนซิตี้นะฮะผลงานถือว่าเละเทะต่อเนื่องเลยนะครับหลังจาก3นัดล่าสุดวันนี้นะฮะจากทุกรายการนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะแล้วก็แพ้มา3นัดรวดเลยนะครับแถมยังเสียประตูรวมๆไปถึง6ประตูอีกด้วยนะฮะซึ่งผลงานในบ้าน5นัดล่าสุดนะครับยังถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่านัดที่พวกเขาชนะนะฮะเป็นการชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมแล้วก็ชนะทางด้านของฟอเรสต์ไปได้อีกด้วยส่วนทางฝั่งทีมอย่างเอเวอร์ตันนะครับผมผลงานถือว่าไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ครับโดย2นัดล่าสุดจากทุกรายการนะฮะพวกเขาสามารถยันเสมอมาได้2นัดรวดเลยนะครับแต่ว่าเป็นการยันเสมอให้กับทางด้านของหัวตารางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับเชลซีแล้วก็บุกไปเสมอกับอาร์เซนอลนะฮะที่0-0ทั้ง2เกมเลยนะครับถ้าดูจาก head to head นะฮะ7ปีให้หลังมานี้นะครับถึงว่าฝั่งเอเวอร์ตันจะไม่สามารถชนะได้เลยก็ตามนะครับแต่ผมว่านะฮะนัดนี้นะครับอย่างน้อยนะครับผมถ้าแพ้ก็อาจจะแพ้แบบไม่ขาดลอยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอรองเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันละกันนะครับที่1เมตรครึ่งนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่2นะฮะจะเป็นทางด้านของหัวตารางเลยนะครับผมจะเป็นทางด้านของเชลซีนะฮะเปิดบ้านเจอกับฟูลแลมนะครับในเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราโดยแฮนดิแคปแรกนะฮะเปิดให้ทางด้านของเชลซีนะครับต่อที่1เมตร25ส่วนราคา2นะครับผมไหลลงมา1กิกเลยนะฮะอยู่ที่1เมตรทางด้านของกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่3เมตรถึง3เมตรครึ่งเลยนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะผมมองว่าทางด้านของเชลซีนะครับผมผลงานเนี่ยว่าเอาเรื่องจัดๆเลยนะฮะโดย10นัดล่าสุดวันนี้นะครับพวกเขายังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะฮะแต่ว่านัดล่าสุดวันนี้นะฮะผมแอบเอ๊ะเหมือนกันนะฮะพวกเขาบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันนะครับผมทีมโซนท้ายตารางนะฮะไปที่0-0แถมผลงานในบ้านนะครับ6นัดล่าสุดจากเกมลีกนะฮะพวกเขาก็ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับแถมยังยิงขั้นต่ำที่2ลูกเกือบทุกเกมเลยนะฮะเวลาเล่นในบ้านของตัวเองนะครับทางด้านทีมงานของฟูลแลมนะครับผมผลงานถือว่ายังพอโอเคอยู่นะฮะถึงแม้ว่าจะหนักไปที่เสมอก็ตามนะครับโดย3นัดล่าสุดจากทุกรายการนะฮะพวกเขาสามารถยันเสมอไปได้ทั้ง3เกมรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดบ้านนะครับเสมอกับอาร์เซนอลแล้วก็บุกไปเสมอกับลิเวอร์พูลซึ่งผมมองแล้วนะฮะว่าพวกเขาก็มีดีเช่นเดียวกันนะครับยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอตอบในด้านของเชลซีนะครับที่1เมตรนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่3นะฮะเป็นทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมในเวลา4ทุ่มตรงนะฮะแฮนดิแคปแรกนะครับเปิดให้ทางด้านของฟอเรสต์ต่อที่เสมอราคา2ไหลขึ้นมา1กิกนะฮะอยู่ที่ปปาตะกมส่วนราคา3นะครับผมไหลขึ้นมาอีก1กิกนะฮะอยู่ที่ครึ่งเมตรเลยนะครับทางด้านของกำแพงสูงต่ำอยู่ที่3เมตรถึง3เมตรครึ่ง จากภาพรวมนะครับผมเจ้าบ้านฟอเรสต์นะฮะผลงาน3นัดล่าสุดถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับพวกเขาสามารถชนะมาได้3นัดรวดเลยนะครับแถมยังยิงรวมไปถึง7ประตูอีกด้วยนะครับส่วนทางด้านของผลงานในบ้านนะฮะก็แทบจะไม่ได้ดูขี้เหร่เลยนะครับ โดย8นัดล่าสุดจากเกมลีกนะครับพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่2นัดเองนะฮะส่วนทางด้านของสเปอร์นะฮะนัดล่าสุดวันนี้นะครับพวกเขาเพิ่งแพ้ให้กับทางด้านของลิเวอร์พูลมานะฮะแถมเป็นการแพ้ในบ้านอีกด้วยนะครับโดยการแพ้ไปที่6-3ซึ่งก่อนหน้านั้นนะฮะพวกเขาสามารถชนะมาได้2เกมติดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะทางด้านของแมนยูไปได้ที่ 4-3 แล้วก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ที่5-0แต่ว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขานะฮะ6นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปอยู่บ้างนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะมาได้เพียงแค่3ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งนะฮะแต่ว่า3นัดที่พวกเขาแพ้นะฮะเป็นการแพ้แบบไม่ขาดลอยเลยนะครับยังไงถ้าเทียบภาษีกันแล้วนะฮะแล้วก็ฟอร์มช่วงนี้นะครับทั้งฝั่งของฟอเรสต์ถือว่าเอาเรื่องมากกว่านะครับ ยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอตอบในหน้าของฟอเรสต์นะครับที่ปปาตากม เรามาต่อกันคู่ที่4นะฮะเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่าในเวลา4ทุ่มตรงเช่นเดียวกันนะครับโดยแฮนดิแคปแรกนะฮะเปิดให้ทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับต่อที่ครึ่งเมตรราคา2ไหลเข้ามา1กิกนะฮะอยู่ที่เกือบ1เมตรเลยนะครับส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่2เมตรครึ่งถึง3เมตร สำหรับคู่นี้นะครับผมทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับผลงาน3นัดล่าสุดจากทุกรายการนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะฮะพวกเขาสามารถชนะไปได้3นัดรวดเลยนะครับผมแถมยิงรวมไปได้ถึง11ประตูอีกด้วยนะฮะและก็เสียไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าผลงานในบ้านนะฮะ5นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าไม่ได้ดูขี้เหร่เลยนะครับ สามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 1 ครั้งนะฮะและหนึ่งในนั้นนะครับคือการชนะทางด้านของอาร์เซนอลไปได้อีกด้วยนะฮะแล้วก็เสมอกับลิเวอร์พูลไปอีก3-3นะครับส่วนทางฝั่งทีมอย่างแอสตันวิลล่านะฮะนัดล่าสุดวันนี้นะครับจากทุกรายการพวกเขาเพิ่งชนะทางด้านของแมนซิตี้มานะฮะซึ่งนัดก่อนนั้นนะครับผมพวกเขาเพิ่งไปเยือนทางด้านของฟอเรสต์มานะครับแล้วก็แพ้กลับมาที่2-1แต่ว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับผมถือว่าขี้เหร่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ โดยทั้ง 9 นัดล่าสุดนะครับผมจากในนอกบ้านของพวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่ 3 ครั้งนะครับบวกกับ head to head นะฮะเวลาเจอกันนะครับจะเป็นบ้านใครบ้านมันซะมากกว่าเลยนะครับ ยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอตอบทางด้านของนิวคาสเซิลนะฮะที่ครึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่ 5 นะครับจะเป็นทางด้านของบอร์นมัธนะฮะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซในเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับโดยแฮนดิแคปแรกนะฮะเปิดให้ทางด้านของบอร์นมัธนะครับต่อที่ครึ่งเมตรราคา2ไหลขึ้นมา1กิกอยู่ที่เกือบ1เมตรเลยนะครับส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งถึง3เมตร จากภาพรวมนะครับผมเจ้าบ้านบอร์นมัธนะฮะถือว่าผลงานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับโดย 5 นัดล่าสุดจากทุกรายการนะฮะพวกเขายังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับแถมยังสามารถชนะไปได้ถึง 4 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 1 ครั้งอีกด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถชนะทีมใหญ่ๆมาได้อีกด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการชนะสเปอร์ไปได้ 1-0 และนัดล่าสุดก็ไปถล่มทางด้านของแมนยูมานะครับที่3-0 แถมในลีกก็ไต่ขึ้นมาในอันดับที่ 5 อีกด้วยนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างคริสตัลพาเลซนะฮะผลงานถือว่าสวิงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับโดย 5 นัดล่าสุดจากทุกรายการพวกเขาสามารถชนะไปได้เพียง 2 ครั้งแล้วก็เสมอไป 1 ครั้งนะครับแถม 2 นัดล่าสุดวันนี้นะฮะพวกเขาเพิ่งไปเจอกับทางด้านของอาร์เซนอลแล้วก็แพ้กลับมาทั้ง 2 เกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจอกันในรายการของ EFL แพ้อาร์เซนอลไปที่ 3-2 และนัดล่าสุดนะครับเจอกันในเกมลีกแพ้อาร์เซนอลไปที่5-1ยังไงถ้าเทียบภาษีกันเลยนะฮะทางฝั่งของบอร์นมัธครับผมค่อนข้างที่จะดูมีภาษีมากกว่านะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอตอบในด้านของบอร์นมัธนะฮะที่ครึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่ 6 นะฮะเป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับโดยแฮนดิแคปแรกนะฮะเปิดให้ทางด้านเวสต์แฮมต่อที่ปปาตะกลมราคา2ไหลขึ้นมา1กิกอยู่ที่ครึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่2เมตรครึ่งถึง3เมตรเลยนะครับ จากภาพรวมนะครับผมเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะฮะผลงานถือว่าเละเทะเอามากๆเลยนะครับผมโดย 5 นัดล่าสุดจากทุกรายการนะครับผมพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับแถมผลงานในบ้านนะฮะ4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็แพ้มา4นัดรวดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดีนะครับผมว่าเป็นกระสอบทรายของสนามนะฮะส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมนะครับผมผลงานถือว่าดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับโดย 5 นัดล่าสุดจากทุกรายการนี้พวกเขาสามารถชนะไปได้1ครั้งแล้วก็เสมอมาได้อีก2นัดติดเลยนะครับแถมผลงานนอกบ้านนะฮะอาจจะดูขี้เหร่ไปบ้างนะครับแต่ผมว่ายังดูดีกว่าทางด้านของเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันอีกนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อมาทางด้านของเวสต์แฮมนะครับที่ปอปาตากลมนะครับ เรามาถึงคู่ที่ 7 ของเรากันแล้วนะฮะเป็นทางด้านของวูฟแฮมป์ตันครับผมเปิดบ้านเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะแฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางด้านของแมนยูนะครับต่อที่เกือบ1เมตรราคา2ไหลลงมา1กิกนะฮะอยู่ที่ครึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่2เมตรครึ่งถึง3เมตรเลยนะครับ จากภาพรวมนะครับผมเจ้าบ้านวูฟแฮมตันฮะนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเพิ่งไปถล่มทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้มาได้ที่3-0ก็จริงนะครับแต่ว่า4นัดก่อนนั้นนะครับพวกเขาแพ้มา4นัดรวดเลยนะครับแถมยังแพ้ในบ้านตัวเองมาอีก2นัดด้วยนะฮะและหนึ่งในนั้นนะครับผมคือการแพ้กับทางด้านของอิปสวิชทาวน์นะครับไปที่2-1ส่วนทางด้านของแมนยูนะฮะฟอร์มถือว่าฝืดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับโดยนัดล่าสุดวันนี้นะฮะพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านนะครับโดนทางด้านของบอร์นมัธถล่มไปถึง3-0แถมเกมนอกบ้านนะครับผม6นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอรองไปทางด้านของวูฟแฮมตันนะฮะที่ครึ่งเมตรนะครับ และแล้วนะครับเราก็มาถึงคู่สุดท้ายของเรากันแล้วนะฮะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในเวลาตี 3ตรงนะครับโดยแฮนดิแคปแรกนะครับเปิดให้ทางด้านของลิเวอร์พูลต่อที่2เมตรครึ่งส่วนราคา2นะฮะไหลขึ้นมา1กิกครับผมอยู่ที่เกือบ3เมตรเลยนะครับทางด้านของกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่4เมตรถึง4เมตรครึ่งเลยนะฮะ สำหรับคู่ปิดท้ายของเรานะครับผมผลงานถือว่าห่างกันพอสมควรเลยนะครับทางด้านของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะฮะ2นัดล่าสุดในเกมลีกนะครับพวกเขาไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับและ6นัดล่าสุดนะครับผมจากการเล่นในบ้านของพวกเขานะฮะพวกเขาสามารถชนะไปได้ถึง5ครั้งเลยนะครับแถมยังยิงรวมๆไปได้ถึง11ประตูอีกด้วยนะครับแล้วก็เสียไปเพียงแค่2ลูกเท่านั้นนะฮะ ทางด้านของทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับผม2นัดล่าสุดวันนี้นะฮะพวกเขาไม่สามารถยิงใครได้เลยนะครับแถมยังแพ้มาอีก2นัดรวดเลยนะฮะบวกกับเสียประตูรวมๆไปถึง7ประตูอีกด้วยนะครับส่วนทางด้านของผลงานนอกบ้านนะครับผม3นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้มา3นัดติดอีกด้วยนะฮะแล้วก็โดนยิงรวมๆไปถึง11ประตูอีกด้วยนะครับผมถ้าเทียบภาษีกันแล้วนะฮะผมว่ามันเห็นชัดอยู่แล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมขอตอบในหน้าของลิเวอร์พูลนะฮะที่เกือบ3เมตรนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม8คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะครับถ้าคู่ไหนถูกใจนะฮะสามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะครับเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะฮะแล้วก็ถ้าหากข้อมูลอันไหนผิดพลาดประการใดขอกราบอภัยอีกทีนะครับก่อนจะปิดคลิปกันไปนะฮะผมฝากอีกนิดนึงเหมือนเดิมนะครับที่ห้องอาหารของเราเวลาเดิมมีอาหารจานเด็ดพร้อมเสิร์ฟนะครับตอน1 ทุ่มตรงในแอปตัว L สีเขียว CK55 หรือว่า CK25 นะครับอย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยหรือว่าถ้าหากผมไม่เจอนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะอย่างน้อยนะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับเหลือเวลาอีก5วันแล้วนะฮะก็จะปีใหม่แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับดูบอลกันให้สนุกทั่วหน้านะครับและเจอใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ